รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ด้วยธุรกิจการกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีชั้นนำที่ครบวงจร ไทยออยล์ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา เราจะก้าวต่อไปเพื่อร่วมสร้างสรรค์คุณภาพในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคม ด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืน 60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time อยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วย
นับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันแล้ว จะปีใหม่แล้ว
อันนี้ไม่กี่วันคือ อันนั้นคือจะปีใหม่แล้วใช่ไหมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ส่วนเล่นเกมของเรา
ของเราก็
เหลือวันนี้และพรุ่งนี้ 2วันสุดท้าย
พรุ่งนี้อันนี้ก็นับถอยหลังเหมือนกันใช่
ที่จะร่วมไลฟ์ร่วมแชร์นะคะ
ค่ะ
ในรายการของเรา
อืม
ออกอากาศตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมนะจนถึง
ค่ะ
วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคมนะคะ
23 ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ กดไลค์กดแชร์กันไป
อ่ะ
ใครไลค์ใครแชร์รายการทั้งใน YouTube Channel แล้วก็ใน Facebook Fanpage แคปหน้าส่งมาให้เราด้วย
อืม ค่ะ ของเราถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวเราจะรวมลิงก์ให้เนาะเพื่อเพิ่มความสะดวกในการที่จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์
จิ้มปุ๊บโผล่ YouTube ปั๊บแล้วก็แค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แถมได้ลุ้นรางวัลกับเราด้วย บัตรเติมน้ำมัน 3,000 กับ 1,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรายการของเรานะปีนี้นะคะเราก็จะมีแค่ถ้าไลฟ์สดก็คือวันนี้นะแล้วก็ YouTube Channel ก็จะมีพรุ่งนี้อีกนะคะแล้วก็จะไปเจอกันอีกที
ใช่ พรุ่งนี้ใน YouTube Channel นะคะ
ปีหน้าเลยข้ามปีเลยนะคะ
ใช่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ที่เราจะเจอกันในปีนี้
ค่ะ
เราถึงรีบร้อนแจกของรางวัลดีๆให้ทุกท่านเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะ วันนี้เป็นเรื่องของพลังงานในต่างประเทศ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูโรลส์รอยซ์ เห็นว่ามีการทดสอบการใช้ไฮโดรเจนที่ผลิตจากแหล่งพลังงานลมและพลังงานน้ำในเครื่องยนต์ไอพ่นแล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปต่อที่บริษัท Siemens Energy นะ
ค่ะ
ที่ออกมาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด แหล่งพลังงานสะอาดเนี่ย มันอาจจะล้มเหลวนะ
อือฮึค่ะ
เว้นแต่ว่าอุตสาหกรรมเนี่ยจะแก้ปัญหาการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานลมนะคะ แล้วเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่ โตโยต้า กันนิดนึงนะคะ เห็นบอกว่าได้รับเงินทุนสนับสนุนนะคะ ในการพัฒนารถกระบะไฮลักซ์รุ่นเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะ
อืม
ในสหราชอาณาจักรด้วยนะคะ
ยังไม่ใช่ในประเทศไทยนะคะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เริ่มกันที่ โรลส์รอยซ์ ก่อน
ค่ะ
โรลส์รอยซ์ เนี่ย พูดขึ้นมาปุ๊บทุกคนอาจจะนึกถึงรถยนต์
รู้จักเลยนะรถแบบ
เฮ้ย รถยนต์เหรอ
หรูอ่า
ไม่ใช่ แต่ โรลส์รอยซ์ ในที่นี้คือบริษัทด้านการบินและอวกาศขนาดใหญ่และ
อ๋อ
EasyJet
ค่ะนี่หรูกว่า
หรูกว่านี่บินเลยนะคะอวกาศด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บอกว่าได้ทำการทดสอบภาคพื้นดินของเครื่องยนต์ไอพ่นที่ใช้ ไฮโดรเจนที่ผลิตจากพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็พลังงานลมแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง โรลส์รอยซ์ เนี่ยมันไอบริษัทเนี้ยมันเป็นคนละบริษัทกับโรลส์รอยซ์มอเตอร์คาร์นะ
อืม ค่ะ
คนละบริษัทกัน
อันนี้เป็นบริษัททางด้าน
รถยนต์ อันนี้รถยนต์โรลส์รอยซ์
อืมค่ะ
มอเตอร์คาร์เนี่ย เป็นบริษัทผู้ผลิต BMW เนี่ยเป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาต่อที่ทันทดสอบ
ค่ะ
ไอตัว ไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งการทดสอบในสหราชอาณาจักรเนี่ย เขาไปทำการทดสอบในสหราชอาณาจักรนะ ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญของภาคการบิน แล้วก็เป็นการทดสอบที่ใช้เครื่องยนต์อวกาศ ยาน
เครื่องยนต์อากาศยาน
เครื่องยนต์ขออภัยค่ะ
สมัยใหม่อ่ะ
เครื่องยนต์อากาศยานสมัยใหม่นะ
ค่ะ
ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ
อืม อืมค่ะ
โดยไฮโดรเจนที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยผลิตมาจากโรงงานที่ศูนย์พลังงานทางทะเลแห่งยุโรปในออกนีนะ
ค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่เกาะในน่านน้ำทางตอนเหนือของแผ่นดินใหญ่ของสกอตแลนด์นะคะ นับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นในปี 2003 เนี่ย
อือฮึค่ะ
ศูนย์พลังงานแห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางสำคัญนะของการพัฒนาการผลิตพลังงาน จากแหล่งพลังงานคลื่นแล้วก็พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง
อือฮึค่ะ
ที่ศูนย์นี้น่าจะต้องมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอนาคตพลังงานใหม่แน่ๆเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นได้เลยนะว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเขาเริ่มให้ความสำคัญกับการ ใช้ไฮโดรเจนมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นพลังงานสะอาด
พลังงานสะอาดค่ะ
ที่ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็นำไปใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้ววิธีการผลิตเนี่ยก็ผลิตได้หลายวิธีด้วย
อือฮึ
รวมถึงการ อิเล็กโทรไลซิสด้วยกระแสไฟฟ้านะคะ ที่แยกน้ำออกเป็นออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วหากไฟฟ้าที่ ใช้ในกระบวนการผลิตเนี้ยมาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนลมพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงอะไรก็ว่าไป ก็จะถูกเรียกว่ากรีนไฮโดรเจนด้วย แล้วกรีนไฮโดรเจนเนี่ยเป็นไฮโดรเจนที่ใช้ในการทดสอบของโรลส์-รอยซ์ในครั้งนี้
ค่ะ
นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะการใช้ไฮโดรเจนเพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์สันดาปภายใน ก็แตกต่างจากเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะคะ เพราะว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ อันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากการนำไฮโดรเจนเนี่ยมัน มาบรรจุถังแล้วก็ผสมกับออกซิเจน
อืม
คือการทำไฮโดรเจนน่ะ
ผสมกันก่อน
มันมีกรรมวิธีเยอะไงมันแล้วแต่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วการใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยสามารถลดการปล่อยมลพิษอื่นๆได้นะแม้จะมีการปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกือบเป็นศูนย์นะแต่ว่าสามารถผลิต
ค่ะ
ไนโตรเจนออกไซด์ได้ ขณะที่เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยจะปล่อยเฉพาะไอน้ำแล้วก็อากาศอุ่นเท่านั้นนะโดยไม่มีการปล่อยไอเสีย
อื
แสดงว่าวิธีนี้ดี
มน่าจะแบบสะอาดมากนะไม่มีการ
วิธีนี้ดี
ปล่อยของเสียเลยนะคะ
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆต่อไปก็เป็น
อืม
Green Energy กันหมดละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันพาไปที่ซีเมนต์กันบ้างนะคะบริษัทซีเมนต์อินเนอร์จีนะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านพลังงานเนี่ยนำไปสู่แหล่งพลังงานสะอาดเนี่ยอาจจะล้มเหลวได้เว้นแต่ว่าอุตสาหกรรมจะแก้ไขปัญหาการผลิตไฟฟ้า
อืม
จากแหล่งพลังงานลมนะคะ
อืม
โดยทางบริษัท Siemens Energy นะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงการผลิตพลังงานไปสู่แหล่งพลังงานสะอาดเนี่ยอาจจะล้มเหลว เพราะว่าขาดแรงสนับสนุนจากแหล่งพลังงานลม
อืม
เนื่องจากว่าอุตสาหกรรมผลิตพลังงานจากแหล่งพลังงานลมเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาหลายประการนะคะ
อืม อืม
โดยทางบริษัท Siemens Energy นะคะบอกว่าบริษัทในเครืออย่าง Siemens Gamesa Renewable Energy เนี่ยซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานจากแหล่งพลังงานลมเนี่ย
อืม
กำลังเผชิญความท้าทายทางด้านห่วงโซ่อุปทาน
อืม
ที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทอย่างมาก เพราะว่าแหล่งพลังงานหมุนเวียนอย่างพลังงานลมเนี่ย
อืมฮึ ค่ะ
ต้องใช้วัสดุมากกว่าเทคโนโลยีผลิตพลังงานอื่นๆทั่วไปเนี่ยถึง10เท่า
10เท่าเลยเหรอ
10 เท่าเลยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเขามั่นใจว่าของเขาเองเนี่ยสามารถเข้าถึงศักยภาพของลมที่มหาศาลได้
อืม
ในระยะกลางและก็ระยะยาวแต่ว่า
อืม
จำเป็นนะคะที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาทางด้านห่วงโซ่อุปทาน
อืม
ซึ่งเป็นปัญหาระยะสั้นที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างมากที่สุด
เร็วที่สุดด้วย
ใช่
เร่งด่วนเลยนะอืม
ถูกต้องอันนี้ต้องทำเลยนอกจากนี้เอง
อืม
ยังมีปัญหาอื่นๆอย่างเช่นที่บริษัทในอุตสาหกรรมผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานลมกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม
ก็อย่างเช่นการจัดการกระบวนการการดำเนินงาน
อืม
การจัดการความเสี่ยงระหว่างลูกค้าซัพพลายเออร์อุปกรณ์แล้วก็ตัวบริษัทเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งโดยการกระจายความเสี่ยงไปตามห่วงโซ่อุปทานในโลกเนี่ยอันนี้มีความผันผวนมากขึ้นเนาะ
อือฮึ
เป็นสิ่งที่เป็นความยากที่ต้องท้าทายมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการลดเวลาการอนุมัติโครงการที่ปัจจุบันเนี่ยอันนี้ยังมีความล่าช้าอยู่
มากขึ้นเลย อืม ล่าช้าอยู่ใช่ไหม
ซึ่งผล ใช่ส่งผลต่อการดำเนินงานของหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้
อืม
ซึ่งหากว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขในระดับอุตสาหกรรมนะคะทั้งอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานลมเองเนี่ยอันนี้จะได้รับผลกระทบละ
อืม อืม ก็ อ่า
ซึ่งส่งผลให้ขาดส่วนสำคัญของการเปลี่ยนผ่านพลังงานแล้วก็อาจจะล้มเหลวทางด้านการเปลี่ยนผ่านพลังงานก็ได้นะคะ
อืม ใช่อืมมันก็มี
ปัญหา
อะไร
ต้องมีการปรับต้องแก้ใช่
หลายๆอย่างอะเข้ามานะ คือการจะพัฒนาอะไรใหม่ๆมันไม่ใช่ทำง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องแบบว่า
มีปัญหาก็ต้องแก้กันไปว่าเอ๊ะตรงจุดไหนยังไงนะคะ
อืม อืม อืมอ่ะ
อ่ะ
มีอีกเรื่องไหมเอาโตโยต้าอีกเรื่องนะเนาะอืม
มีอีกเรื่องนึง อันนี้ คือพอพูดถึงกระบะไฮลักซ์นี่คือบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมมากโตโยต้านะคะ
โตโยต้าเออนิยมจริงๆแต่อันนี้ไม่ใช่ไฮลักซ์ธรรมดาเป็นเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะโดยโตโยต้านะคะเขาได้รับเงินสนับสนุนนะคะเพื่อพัฒนารถกระบะไฮลักซ์นะคะรุ่นเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะคะใน
อืม อืม
สหราชอาณาจักรเองนะคะ
ค่ะ
สมาคมที่นำโดยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่อย่างโตโยต้ามอเตอร์ Manufacturing UK นะคะก็อันเนี้ย
อืม
จะได้รับเงินทุนสนับสนุนเพื่อพัฒนารถกระบะที่ขับเคลื่อนด้วยเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในสหราชอาณาจักรนะคะ
อืม
โดยรถปิกอัพไฮลักซ์รุ่นต้นแบบเนี้ยจะได้รับการพัฒนาที่โรงงานในเมืองเบอร์นัสตันของอังกฤษนะคะโดยทางสมาคมเนี่ยได้รับการสนับสนุนเงินทุน
ค่ะ
5.7 ล้านปอนด์จากภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วก็อีก 5.6 ล้านปอนด์จากรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าแนวความคิดนี้จะเริ่มโดย Toyota Motor Manufacturing UK นะคะแต่ว่าการสนับสนุนทางเทคนิคเนี่ยจะมาจากหน่วยงานวิจัยและก็พัฒนาของ
อืม
Toyota Motor Group
ยุโรปอืม
ยุโรปใช่
อืม
ซึ่งทางบริษัทเนี่ยคาดว่ารถกระบะต้นแบบนี้จะเริ่มผลิตได้ในต้นปี 2023 แล้วก็ได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพของรถแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ย
อืม
ก็จะเริ่มดำเนินการผลิตในปริมาณน้อยก่อนนะคะแล้วค่อยเพิ่มไป
ค่อยๆทำค่อยๆทำเพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ ระยะแรกเนี่ยอาจจะมีเล็กน้อยแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ
อา อืม
ซึ่งรุ่นดั้งเดิมของรถกระบะไฮลักซ์นั้นเนี่ยก็คือรุ่นในทศวรรษที่
อืม
1960 แล้วก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆเรื่อย
อืม ไฮลักซ์นี่มีมานานแล้วนะ ในบ้านเรานี้แบบนานมากเลยเนาะอืม
ๆก็นานเหมือนกันใช่ไหม ใช่ก็อันนี้เขาก็จะมีการปรับปรุงมาเรื่อยๆเนาะ
อืม ค่ะ
โดยทางรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะคะบอกว่าเซลล์เชื้อเพลิงรถกระบะไฮลักซ์เนี่ยเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกลซึ่งการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่อาจทำได้
อืม
อาจจะแบบคือปกติแล้วรถกระบะของบ้านเราก็เหมือนกันไงเห็นไหมจะไปอยู่แบบว่าต่างจังหวัดซะเยอะเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม ไม่แล้วโตโยต้าเนี่ยจริงๆเขาก็พัฒนารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือเขาเริ่มพัฒนาไอ้ตัวรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงมาตั้งแต่ปี
อืม อือหือค่ะ
1992 แล้วในปี 2014 เนี่ย
ค่ะ
เขามีการเปิดตัว รถยนต์มิไล
อื
มิไล
ม
ซึ่งเป็นรถซีดาน เซลล์ที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
อืมค่ะ
อันนี้ก็เคยได้ยินมา
ค่ะ
แล้วก็ ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนารถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นอีกด้วยนะ
อืม อือฮึค่ะ
แล้วก็รวมถึงรถบัสที่เรียกว่าโซล่า
อือฮึค่ะ
ก็จะมีการตั้งชื่อเนาะมิไลโซล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก <chuckles> ชื่อรุ่นน่ารักอืม
แล้วก็ต้นแบบของรถบรรทุกสำหรับใช้ ในงานหนักแล้ว
อือฮึ
นอกจากเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงเราเนี่ย คือโตโยต้าเนี่ยเขาก็กำลังพัฒนานะการใช้ไฮโดรเจนในเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะ
ค่ะ
ทำให้โตโยต้าเนี่ยเป็นที่รู้จักในด้านของรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮบริด
อือฮึ
แล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วโตโยต้าเองเนี่ยยังมีส่วนร่วมในตลาดรถยนต์แบตเตอรี่ไฟฟ้าอีกด้วยแต่ว่าบริษัทเนี่ยกำลังเผชิญกับความท้าทาย
อือฮึค่ะ
เนื่องจากว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยโตโยต้าเนี่ยเพิ่งจะมีคำสั่งเนาะ
อืม
เรียกคืน รถSUV ไฟฟ้าทั้งหมดของบริษัทมากกว่า
SUV ไฟฟ้าค่ะ อืม
2,000 คันนะคะ
ค่ะ
จากเรื่องของ
ความปลอดภัยอา
ความปลอดภัยค่ะ
ใช
แล้วก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันในตลาดรถยนต์แบตเตอรี่ไฟฟ้าที่สูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
่ อือฮึ ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็น Tesla เองอืมมาแล้วนะโอ้โฮ้
ตอนนี้ บ้านเราเนาะเทสลามาแล้วโอ ยฮือฮากันมากเลยนะเทสลา
อันนี้ก็แบบว่ายอดจองนี่ก็พุ่ง
ใช่ไหม
มากๆเลยเหมือนกันนะอืม
แล้วก็ Volkswagen เนาะ
ค่ะ
อันนี้
ก็ดุเดือด
กำลังแข่งขันกันดูเดือดมากเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่ากำลังจะบอกว่าใจเย็นๆนะ เพราะว่ายังเหลืออีกขยักหนึ่งใช่ไหมเรื่องภาษีใช่ไหม
อือฮึใช่ใช่ค่ะก็รอดูกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราร่วมเล่นเกมละ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปช่วยตอบแบบสอบถามใน Google Form ด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ
อือฮึค่ะ
พร้อมกับลิงก์ทั้งหมดที่เราจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แน่
ค่ะ
เราอำนวยความสะดวกขนาดนี้เพราะว่า
คืออยากให้ได้รางวัลกันมากๆเลย <chuckles> อยากแจก
เราใช่เพราะว่าเรารู้ว่าบางทีใน YouTube อ่ะบางท่านก็ค่อนข้างอาจจะไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้เรารวมลิงก์ที่จะต้องกดไลค์กดแชร์ให้เลยแต่ว่าเราอำนวยความสะดวกขนาดนี้แล้วขอให้ท่านอำนวยความสะดวกเรากลับด้วย
เข้าไปหาอาจจะลำบากใช่ใช่ค่ะ อา
<laughs> ด้วยการแคปหน้าจอ
ก็ช่วยแคปหน้าจอเนาะว่าทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่งมา
ส่งมาใน inbox ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่งมาใน inbox ของเรา
เดี๋ยวเราจะได้สุ่มผู้โชคดีกลับไปนะคะ
นะคะ ค่ะ
ก็เป็นบัตรเติมน้ำมันนะคะ3,000 บาท1ใบแล้วก็1,000 บาท1ใบนะคะก็แจกกันไปเลย
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกช่องทางของ Energy Time Online นะคะเรามีเว็บไซต์แล้วก็มี thainews-online.com ด้วย
ค่ะ อืม
แล้วเรายังมี Facebook มี Instagram มี Twitter มี
Twitter
YouTube Channel มี Podcast แล้วก็น้องใหม่ของเรานะคะ
TikTok
TikTok ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เจอกันนะคะเนาะเจอกันวันสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะคะในไลฟ์สดของเราไง
ลาทุกท่านไปก่อนเนาะ วันนี้ ในไลฟ์สดใช่ไหม
ก็จะไปเริ่มกันปีหน้านะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีรายการใน YouTube Channel อีก 1วันนะคะเป็นวันสุดท้ายจริงๆนะคะ
YouTube Channel อยู่ ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะปีใหม่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ใช่
เราจะแจ้งเนาะว่า
ผ่านเป็นยังไงนะความคืบ
ผ่าน Facebook Fanpage ของเราว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเจอกันวันไหนนะคะหลังปีใหม่นะคะ
หน้าของเรานะคะ ใช่ ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาทุกท่านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ด้วยธุรกิจการกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีชั้นนำที่ครบวงจร ไทยออยล์ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา เราจะก้าวต่อไปเพื่อร่วมสร้างสรรค์คุณภาพในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืน 60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน